กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ เช้านี้หน้าบ้านลุงพลนะคะ แล้วก็หน้าบ้านลุงจิม ชมบรรยากาศลุง
อ่ามาแล้วยืน
สวัสดีค่
จิม
ตรงนั้นแหละ
ะท่าน
ยืนตรงนั้นแหละ
เลี้ยงลูกค่ะ
กำนัน
ยืนตรงนั้นแหละ
อยู่ตรงนี้เนาะ
อ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
อือหือลุงจิม
พูดหน่อยพูดหน่อยอ่ะ แม่นกเลย
อยู่ตรงนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นกนะคะที่ให้ความเมตตานะคะตัดชุดให้เอฟนะคะอันนี้เป็นชุดภูไทยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้พี่นกนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ แล้วก็ ให้รวยรวยยิ่งกว่าร้อยเท่าพันเท่าที่แม่นกนะคะได้ให้กับเอสแล้วก็ให้กับชาวบ้านกกอกนะคะ ขอให้แม่นกนะคะรวยรวยยิ่งขึ้นนะคะเฮงๆนะคะ แม่นกขอบคุณนะคะแม่นก จ้าสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ
นี่ เอาไม่ขอบคุณค่อยบ่ช่องค่อย
แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่จิมมี่นะคะที่เป็นสะพานบุญนะคะผ่านให้นะคะ ขอบคุณพี่จิมมี่มากๆนะคะถ้าพี่จิมมี่ไม่เป็นสะพานบุญให้ก็คงจะไม่ได้นะคะขอบคุณ
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย นี่นะคะสวยมากนะคะชุด
อ่า คนสุดท้ายแล้วนะครับผม
เขียวนะคะ
ผมดีใจด้วยเพราะว่าผมก็รอลุ้นอยู่ผมส่งไปบอกว่าอ่า
ค่ะ
อีกคนได้ไหมเขาบอกเขาดีดไลน์มาโอเคโอ้ยขอบคุณเลยเอาเอาท่าไหว้รูปหนึ่ง
ฮะ
ท่าไหว้ท่าไหว้ เอาไงหน้าหน่อย โอเคโอเคเรียบร้อย
ค่ะ
สวยจัง
สวยมากแต่เสียดายนะพี่จิมมี่ช่วงนี้ไม่ได้รำเนาะ
ค่ะ
ก็ลำบ้านใครบ้านมัน
รำ
ผมอยากได้อยู่แต่เขาจะปลูกให้เราไหมล่ะ
ฮะ
อยากซื้ออยู่
เอ้า
อยากซื้อแต่ว่าเขาจะปลูกให้เราไหมล่ะ
นี่นะคะ
จะไปปลูกตรงไหน
โอ้กินแล้วนอนเลยเหรอ นิกกี้กินแล้วนอนเลยเหรอครับ
เอาถาดนั้นไปไหนล่ะ เงียบเหรอ
อืม
โอ้ย
อืม
เอาให้นอนกินเลยอ่ามีคนป้อนเหรอเจ้าวันนี้
นั่งกินนอนกินเลยแบบนี้
นี่แหละนิสัยนิกกี้จะเป็นอย่างนี้เอาให้กินดีๆเขาจะไม่กินเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้
กินแซ่บนะ ต้องหมดหมดก่อนใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างที่โมโหนิสัยมันเป็นอย่างไร
ก็ กอลัมทำหล่น กอลัมทำหล่น
ไม่ใช่ โมแมนเพิ่นจะเป็นแบบว่า
หล่นลงพื้นตามลงมากินแล้ว
ให้ดีๆโลกไม่จำ
อืมกอลัม
เอ
<laughs>
อให้ดีๆโลกไม่จำแต่ถ้ากินแบบว่าเหลือหน่อยๆเออ
ใกล้จะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเบิ่งเด้อจะเบิ่งเด้อ
เมื่อกี้มอมมากเลย
จะเบิ่งเด้อ
ถ้าถ้าเยอะๆจะไม่กินใช่ไหม
โอ้ถ้าเข้ามาซื้อปลาป๋องมาให้พ่อหน่อยเด้อปลาป๋องหมดแล้ว
เดี๋ยวปองสุดท้ายแล้วค่ะอ่ะ
น้องเกลไปบอกหน่อยเด้อ
อ่ะลุงจิม
แต่ก่อนถ้าจับอย่าง
ไปแล้วนะคะพี่
ครับ
พี่เป๋อิ่มแล้วไปไหนคะพี่เป๋ โอ้โห หล่อมากเลยค่ะ หล่อมากเลยมันทุกตัวแล้วไปละ น้ำก็ไม่กิน นี่พี่เป๋มีกอลัม แล้วก็คนโน้นนิกกี้โอ้โหหล่อหล่อทั้งสามหนุ่มเลยค่ะลูกชายลุงจิม มีสามหนุ่มเลยค่ะมุมเดียวกัน กอลัมอิ่มแล้วไม่กินน้ำเลย นี่ค่ะกอลัมเพื่อนนิกกี้ค่ะ พี่เป๋ด้วยนะคะ พี่เป๋รูปหล่อรูปหล่อช่วงนี้ ไปละนิกกี้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วสามหนุ่มไปด้วยนะคะ อืมทานข้าวอิ่มแล้วลุง พ่อจิมให้ข้าวให้ปลาเรียบร้อยแล้ว มาเที่ยวมาเที่ยวลูกมา น้ำในห้วยมีแล้วนะคะ จ้า
อ๋อ มีตามีตาเห็นไหม
เสียงอึ่งร้องเต็มเลยพ่อ พูดน่ะฝั่งฝั่งนู้นนะคะฝั่งฝั่งป่านู้นนะอึ่งร้องเต็มเลยฝั่งนาเนอะพบกับบรรยากาศยามเช้าก่อนแปดโมงเช้าที่บ้านลุงพลนะคะบริเวณลานพญานาคค่ะ นะคะนิกกี้ไปเล่นน้ำกลับมาแล้วนะคะพี่ปีนอนเล่นทรายอยู่นะคะ นะคะ ด้านโน้นห้วยอ่าไปอีกแล้วค่ะไปอีกแล้วไปอีกแล้วเอาสามหนุ่มไปด้วยกันเลยไม่รู้ทานข้าวลุงกิมให้ข้าวหรือยังนะคะ น้ำเต็มห้วยแล้วนะคะ นู่น อืมนิกกี้ทำอะไรอยู่
นี่มุมนี้พี่เสือดู นี่
หามุมหามุมค่ะนี่นะคะได้แล้วได้แล้วสวยสวยสวย
พี่เสือดูทางนี้ นี่
ไหน
ทางนี้
นี่ก็สวยนี่ก็สวยนะครับ
เออสวยงามนะคะสวยงามมากเลยเอานิกกี้นิกกี้
พี่เสือมุมนี้ ดูมุมนี้
นิกกี้งง นิกกี้งงอะไรคะ
นี่ก็สวยนะครับทุกท่านนะฮะ
อืม สวยงามค่ะ
นี่มุมนี้ชัดกว่าพี่เสือดูหนู
โอ้เหมือนที่เฮียเดย์บอกเลยนะ
อืม อืม
อยากจะเอานั่งร้านออกนะจะปรับเท่าไหร่จะฟ้องยังไงก็ให้มาที่ ให้มาที่ผมนี่เลยที่เฮียเดย์บอกนะฮะ
ค่ะได้ได้ตำแหน่งพอดีเนาะ
อืม
ตรงนี้ได้ตำแหน่งพอดี กล้องไลฟ์สดค่อยเป็นยังไง
ไหนพี่ต่อ
ไลฟ์สดค่อยได้ตำแหน่งไหม อุ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหนิกกี้ก็มันพอนิกกี้นะคะ อ้าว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 ก็อ้าวเล่นดินกันค่ะ
อืม
เล่นทรายกันค่ะทางนี้ก็สวย
ตอนนี้ก็สวยนะครับนี่นะครับ อาจจะ อาจจะดวงโตกว่าเดิมหน่อยแต่ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับ
อืมพากันขุดดินกันใหญ่เลยนะคะ ค่ะ
ซ่าห้ามซ่าลูก ห้ามซ่านะลูกนะ
ได้มุมสวยพอดีเลยนะคะ
เขาเขาก็วิทย์เองก็วิทย์ไปเถอะมาวิทย์ตรงนี้โดนเตะแล้วเว้ย อย่าซ่าตรงนี้นะเว้ย
นะคะ พี่บ่าวหอมสุริยันนะคะพามาพามาหามุมกล้องค่ะ
ได้มุมแล้วตอนนี้ได้มุมแล้วครับ นี่นะฮะ
เอานิกกี้ก็ลันไปค่ะ
โอ้สวยงามมากนะครับผมตอนนี้นะครับ
โอ้โหโอ้โห สามหนุ่มนี่เล่นใหญ่เลยนะคะโอ้โหโอ้โห
ลักษณะคือดวงอาทิตย์ นะเป็นสีขาวนะฮะ
มันใหญ่เลยค่ะสามหนุ่มนี้ นะคะพี่เป๋ขาไม่ค่อยดีควัด
ก็จะโมโหตัวเอง
เออเล่นดี
สาดกับเขาไม่ได้
อืมอืม รูปหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ จากหมาขี้เลื้อนเนาะมีโรคปัญหาโรคผิวหนัง กลายเป็นหมาหล่อเลยนะคะ
โอ้กล้องตัวนี้ได้
ฮัลโหลอาจารย์เหรอคะ
อืมได้อยู่นะได้ได้ได้โอ้เสียดาย
ต้องไปถามแม่ครูต้อง
ตัวนี้
ต้องไปถามพี่พิน
เราเล็บ
อืมหืม
นะคะ ต้องไปถามพี่พินเป็น
อืมนี่คือความสนุกของนิกกี้นะคะ
เป๋ไม่มีปัญญาขาเสีย
นิกกี้ทำอะไรอยู่
อืม
ไปขาหนึ่ง
เออนั่นสวยสวยนั่นนั่นนั่นถ่ายไว้เลยนั่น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 เออนั่นแหละ
เข่าอย่างเดียวมึงเนี่ย
อืม
อุ้ยกล้องที่นัดชัดมากเลย
อืม ขาว
อย่าหัวเราะอายเขา
อ่าเจ้าหมานะคะอ่า
ไม่อายหรอกทำไม่เป็นเอาเดี๋ยว
เจ้าหมาน่ารักนะคะ
นี่
มันเลอะ
แม่ก็ถ่ายสีแดง
คุณนิกกี้นะคะ
เดี๋ยวมันเลอะ
สวัสดีค่ะ
นิกกี้พี่เป๋แล้วก็กอลัมอยู่นะคะ
วันนี้ป้าคำใสช่อง ยูทูบ ป้าคำใสกกอกนั่นแหละก็ตรงนี้
ป้า ช่องใหญ่ก็มานะคะช่องใหญ่
เนี่ย
ช่องใหญ่ทำไม่เป็น
ช่องใหญ่มาช่องเล็ก ช่องใหญ่มาหมดเลยนะคะ
เป๋มึงจะไปรอรับอะไรเขา
ยูทูบ
อืม
แล้วน่ะ
ยูทูบเรา
ขอบคุณค่ะ
โทษนะคะโทษนะ
อยู่มุม
อืม
คะ
นี้กันหมดเลยนะครับ
นี่นะคะ เราเดินมาจากบ้านคุณยายอุ่นนะคะ มาเจอ อ้าว หนุ่มๆนะคะสามหนุ่มกับน้องดำ กิ กอลัม ปิโป้ นี่พี่ปิโป้ค่ะพี่โป้ พี่โป้หล่อจังเลยนะครับพี่เป๋นะครับพี่โป้ นิกกี้กับกอลัม อืม กี้กับกอลัมเล่นกัน อืมกี้ <laughs> ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับเล่นกันครับ ดำอ้วนจังเลยดำมีน้องแล้วมั้งนี่กี้ไปไหน กี้ไปแล้วครับ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศยามเช้าก่อนพระบิณฑบาตนะคะที่บ้านกกอกจ้า อืม มาพี่โป้มา พี่โป้พี่โป้พี่เป๋พี่โป้ โป้ ก็ล่ำ เปรี้ยวมาเถอะเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวมองใครเปรี้ยวมองพี่ดำเหรอเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวกลัวเหรอ <laughs> ขยับมาขยับมา